ไทยยึดภูมะเขือได้แล้วค่ะ ปักธงชาติไทยโบกสะบัดอีกครั้ง ขณะที่เขมรเฝ้ารากมะม่วงเป็นเบื่อ สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง ได้สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ค่ะสถานการณ์การสู้รบกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามยังคงพยายามใช้กำลังทหารราบเข้าประชิดกำลังฝ่ายเราเพื่อพยายามเข้าโจมตีหลักในพื้นที่ช่องบก สำแตภูมะเขือ ช่องตาเท่า ปราสาทตาเมือนและปราสาทตาควาย โดยมีการยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ ส่วนพื้นที่ช่องบกมีความพยายามที่จะยึดเนิน สี่หกเก้า พื้นที่ช่องอานม้า ปรับกำลังเข้าควบคุมพื้นที่การปะทะเบาบางลง พื้นที่สำแตยังคงมีการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนด้วยรถถังและปืนใหญ่ พื้นที่สัตตโสม ฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายอย่างหนัก พื้นที่เขาพระวิหารมีการปะทะอย่างต่อเนื่องบริเวณวัดพระแก้ว พื้นที่ภูมะเขือ มีการดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่สำคัญให้เกิดความได้เปรียบอีกฝ่าย พื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ ถูกทำลายด้วยอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายเรา พื้นที่ปราสาทตาควาย อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ถูกอาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายเราไม่สามารถดำเนินการเข้าติดต่อฝ่ายเราได้ พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายเราสามารถสกัดกั้นการเข้าฝ่ายตรงข้ามถอยกลับไป สถานะปัจจุบันฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตที่พื้นที่ภูผีประมาณร้อยนาย ขณะที่เมื่อเวลาตีห้าครึ่งเมื่อเช้ามืดวันนี้นะคะชาวกัมพูชาในจังหวัดเกาะกงค่ะ แห่เติมน้ำมันที่ปั๊มปตท.เกาะกง หลังทหารกัมพูชาขยายความขัดแย้ง โดยการเปิดแนวรบที่สองและปะทะกันกับนาวิกโยธินไทย ที่บ้านชำรากจังหวัดตราด โดยกองทัพเรือเปิดเผยว่าทหารไทยได้ลุยฝ่าทุ่นระเบิดชำรากชายแดนตราด เพื่อปฏิบัติการผลักดันกำลังต่างชาติรุกล้ำอธิปไตย ฝึกอย่างไรรบอย่างนั้น นอกจากนี้ค่ะก็ยังปรากฏคลิปในโซเชียลมีเดียเขมรที่ชี้พิกัดเต็มๆ โดยเป็นสถานการณ์ชายแดนไทยฝั่งจังหวัดตราดตรงข้ามจังหวัดโพธิสัตว์ของเขมรค่ะขณะที่กัมพูชาเปิดปฏิบัติการ ไอ โอ รุกฟ้องเพจ X และ ไอ จี สื่อต่างประเทศองค์กรต่างประเทศและ ยู เอ็น บิดเบือนกล่าวหาไทยเริ่มก่อน เรียกว่าพอสู้ไม่ได้ก็งองแงค่ะ เปิดฉากเองเจ็บเอง แต่มีวงในแง้มๆมาว่ายอดเป็นปุ๋ยจริงของเขมรเนี่ยหลักพัน แต่ปิดข่าวไม่กล้ารายงานยอดจริงให้โลกได้รับรู้ ฝากคนไทยร่วมด้วยช่วยกันในเพจ ยู เอ็น หรือว่าเพจ United Nation นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะต้องบอกว่ามีเขมรเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ปั่นหนักมาก เดี๋ยวเจอพลังปั่นของคนไทยค่ะ ไอ โอ เราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นกัน ขณะที่ก็มีรายงานล่าสุดว่าภูมะเขือของไทยนะคะถูกยึดคืนได้ทั้งหมดแล้ว ภายหลังจากที่กัมพูชาเปิดฉากเวลาตีสามครึ่งค่ะ โจมตีภูมะเขือ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กัมพูชาวางกำลังเยอะสุด ทหารไทยได้ปักธงชาติไทยเหนือยอดภู ร้องเพลงชาติให้กึกก้อง เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขีโดยเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ธงชาติไทยปักบนยอดภูมะเขือเรียบร้อยแล้วค่ะ สัญลักษณ์แห่งเอกราชและอธิปไตยได้โบกสะบัดอีกครั้งเหนือแผ่นดินไทย ในยอดภูมะเขือ หนึ่งในพื้นที่ยุทธศาสตร์ชายแดนไทยกัมพูชา กองกำลังทหารไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่ได้แล้วทั้งหมด ภาพแห่งเกียรติภูมิ ธงไตรรงค์บนยอดภูมะเขือ ตราบใดที่ธงยังโบกสะบัด ศักดิ์ศรีของชาติไทยจะไม่มีวันตกพื้นค่ะ โดยก็มีรายงานข่าวจากหน่วยความมั่นคงของกองทัพภาคที่สองระบุว่าทหารไทยปักธงชาติไทยบนยอดภูมะเขือเรียบร้อยหลังจากทหารกัมพูชาบุกรุกใช้กำลังทหารเข้ามายึดเอาไว้โดยเคลียร์พื้นที่ยอดภูมะเขือเรียบร้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมตอบโต้ทันทีหากกำลังทหารกัมพูชาบุกรุกล้ำเข้ามาส่วน สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีการดำเนินการช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาพร้อมทำลายฐานที่มั่นกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กที่ทหารกัมพูชาทำขึ้นบนภูมะเขือให้สิ้นซากจากนั้นจะนำกำลังใหม่เป็นกองร้อยทหารราบตั้งกำลังหน้าแนวเพื่อให้กำลังชุดปฏิบัติการในช่วงเช้าได้พักผ่อนนอกจากนี้จะเสริมกำลังอาวุธหนักขึ้นสนับสนุนสำหรับการทำลายกระเช้าเสาเรดาร์และบันไดเหล็กจะดำเนินการเวลา สิบสี่นาฬิกาเนื่องจากรอสนับสนุนวัตถุระเบิดทั้งนี้ผู้เสียชีวิตจากฝ่ายทหารกัมพูชา สิบ คนสามารถตรวจยึดยุทโธปกรณ์ได้จำนวนมากค่ะต่อมาค่ะทางด้านของพันเอกฤทธชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกยืนยันว่ากองทัพบกได้รับรายงานจากกองทัพภาคที่สองว่าเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีได้มีการเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดภูมะเขือหลังจากที่ทหารไทยเปิดปฏิบัติการเข้าตียึดพื้นที่ภูมะเขือซึ่งเป็นบริเวณที่ฝ่ายทหารกัมพูชาวางกำลังไว้อย่างหนาแน่นและสามารถยึดพื้นที่ได้สำเร็จเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้อย่างไรก็ตามค่ะยังคงมีความพยายามแย่งจากฝ่ายกัมพูชาในการเข้าตีเพื่อแย่งยึดพื้นที่คืนอย่างต่อเนื่องโดยได้มีการระดมปืนใหญ่และเตรียมการจัดกำลังเข้าตีตอบโต้ฝ่ายไทยค่ะซึ่งภูมะเขือเป็นสถานที่ที่ทหารเขมรบุกขึ้นมาปลายภูตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สร้างบันไดสร้างกระเช้าขึ้นจนรบกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แต่ทหารเขมรก็ยังอยู่และตั้งฐานทหารปืนใหญ่แข็งแกร่งแต่ที่สุดทหารไทยนะคะก็ขับไล่ทหารเขมรพ้นภูมะเขือสำเร็จและปักธงชาติไทยที่ปลายจะงอยภูมะเขือทวงคืนศักดิ์ศรีให้ทหารไทยและก็คนไทยค่ะ